สวยด้วยสะดวกด้วยค่ะ
ฟังก์ชันเทพมาก
บริการดีมาก สวัสดีค่ะ Apple นะคะ ชีวิตเปลี่ยนไปเลยค่ะ ตอนนี้ใช้รุ่น Gracie อยู่ เพราะเขาปรับได้เยอะถึง แปด ระดับเลยนะคะ เวลาจะชงนมให้ลูกแม่ไม่ต้องกะอุณหภูมิเองเลย จ่าย subscribe รายเดือน คุ้มสุดๆเลยค่ะ
แอมค่ะ แอมติดเครื่องฟอกอากาศรุ่น Storm มาก่อนค่ะ ติดใจในบริการ service ค่ะ ก็เลยจัดเครื่องกรองน้ำรุ่น Cinnamon มาอีกหนึ่งเครื่องค่ะ ชอบที่ดีไซน์มินิมอลเกาหลี ไม่ต้องจำวันเปลี่ยนไส้กรอง เพราะว่าเขามีบริการดูแลถึงบ้าน love มากค่ะ
โหขอบอกว่าทุกฟังก์ชันเลยครับ ผมใช้เป็นรุ่น Neo Plus ครับ ชอบตรงที่สามารถปรับได้ทั้งน้ำร้อนน้ำเย็น แล้วก็น้ำอุณหภูมิห้องนะครับ เขามีโหมด Eco ด้วย ประหยัดพลังงานตอบโจทย์ แล้วก็เปลี่ยนชีวิตผมได้จริงๆ ขาด Coway ไม่ได้เลยครับ